ที่สองคือต้องถือหุ้นในพอร์ตกี่ตัวถ้าอยากได้ ปั้นพอร์ตปันผล
โอเค การกระจายความเสี่ยงในพอร์ตเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าชื่อมันบอกอยู่แล้วว่ามันคือการกระจายความเสี่ยงนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมตินะมันพี่คิดว่ามันมีหลายหลายรูปแบบด้วยกันเบิร์ดถ้าเป็นการเลือกหุ้นรายตัวแล้วกันนะ ถ้าเป็นการเลือกหุ้นรายตัวเนี่ยพี่คิดว่าอย่างน้อยใช้คำว่าอย่างน้อยห้าถึงสิบตัวขึ้นไป อย่างน้อย ห้าถึงสิบตัว ห้าถึงสิบตัวประมาณนี้ มีน้อยกว่านี้พี่คิดว่ามันมันเสี่ยงไปหน่อยแหละ เสี่ยงไปแล้วเสี่ยงไปแล้ว
อืม
นะครับ ก็ห้าถึงสิบตัวนะพี่ว่ากำลังอยู่ในกรอบที่กำลังดี คือกรอบที่กำลังดีแปลว่าดูแลได้ทั่วถึง โอเคไหมดูแลทั่วถึงประมาณนี้นะไม่ไม่ไม่เยอะเกินไปนะครับ แต่ถ้าถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะรู้ด้วยตัวเองครับ ว่า <coughs> ห้าถึงสิบตัวน้อยเกินไป เราจะรู้ด้วยตัวเองเพราะพอร์ตเราใหญ่เกินไป เราจะรู้ด้วยตัวเองว่าห้าถึงสิบตัวมันน้อยเกินไปเดี๋ยววันนั้นค่อยว่ากันครับเราก็ต้องขยายเอาประมาณนี้ครับอาจจะเป็นยี่สิบตัวสามสิบตัวอะไรเงี้ยแล้วแต่ครับก็แล้วแต่เงินของเราครับส่วนมากคนที่จะมีปัญหานี้ก็จะเริ่มแบบต้องพอร์ตสักห้าร้อยล้านขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเรายังไม่ถึงก็ไม่ไม่ต้องซีเรียสครับห้าถึงสิบตัวก็พอแล้วครับ